มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนบอสพอลโพสต์อัปเดตเรื่องสำคัญถึงผู้ได้รับผลกระทบ สังคมต่างจับตามองความเคลื่อนไหวหน้าประเด็นของไอคอนกรุ๊ปนะคะ หลังมีกระแสร้อนแรง และมีประชาชนหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นได้รับผลกระทบ ล่าสุดค่ะเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอสพอลโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกครั้ง ขออัปเดตให้ทุกท่านทราบครับ หนึ่ง ขณะนี้ทางบริษัทได้เตรียมข้อมูลพยานหลักฐาน พร้อมที่จะให้ข้อมูลแก่กระบวนการยุติธรรมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ของการดำเนินธุรกิจแล้วครับ สอง ทางบริษัทจะจัดตั้งศูนย์เยียวยาบรรเทาทุกข์ให้แก่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำธุรกิจไม่เกี่ยวกับผลทางคดีข้อหนึ่ง โดยจัดตั้งเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งในระหว่างนี้อยู่ในการกำหนดทิศทางการเยียวยา โดยทางบริษัทจะขอให้บุคคลที่สังคมให้ความเชื่อถือเข้ามาร่วมหารือทิศทางเยียวยานี้ด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ